มากินนมถั่วเหลืองสูตรมัทฉะกันค่ะ เป็นของไวตามิลค์นะคะ เป็นมัทฉะลาเต้ค่ะ โอ้โห คิดดูดิ แบบว่าสายมัทฉะนะ ไม่ควรพลาดนะ ใส่แบบผสมในนมถั่วเหลืองด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ขวดนี้ 25 บาทนะคะ นี่ไปหาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ หรือร้านค้าทั่วไปที่เขาแบบ เอาตัวนี้มาวางขายในตู้แช่นะคะ กลิ่นมัทฉะเข้มข้นมาก ปกติเราจะกินแต่แบบว่ามัทฉะลาเต้เนาะตามร้านแบบร้านขายกาแฟร้านขายเครื่องดื่มอะไรเงี้ย แต่อันนี้มาในรูปแบบของน้ำนมถั่วเหลือง เรามาชิมกันเลยเนาะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวชิมอีกค่ะ เป็นแบบว่ารสชาติที่แบบว่า กินนมถั่วเหลืองแล้วได้กลิ่นของมัทฉะนะคะ อร่อยอ่ะเพื่อนๆ แบบว่ามันแบบหอมมัทฉะ แต่ถ้าเกิดใครชื่นชอบแบบมัทฉะอยู่แล้วนะ จะแบบชอบมากเลย แล้วแบบเหมือนแบบ กินของมีสุขภาพแบบ ทั้งขวดเลยอะไรเงี้ย ให้ตากล้องชิมเลยนะคะ สูตรมัทฉะลาเต้นะคะ นมถั่วเหลืองสูตรมัทฉะลาเต้ เอ๊ะ ถ้าเป็นสูตรนี้เด็กจะกินได้ไหมคะ มัทฉะลาเต้ไม่น่าได้เนาะ เพราะว่าน่าจะมีสารคาเฟอีนนะคะ เดี๋ยวดูในขอบขวดสิ ที่จริงนมถั่วเหลืองมีประโยชน์ต่อเด็กนะคะ แต่ถ้าเป็นสูตรแบบมัท ฉะลาเต้นี่แบบ เราไม่มั่นใจนะคะ รสนะ มีกลิ่นหอม อร่อย รสชาติเข้มข้นค่ะเพื่อนๆ 25 บาท อร่อย แช่เย็นๆนี่แบบฟินมากเลยอ่ะ
มัทฉะนี่คืออะไรครับ
ชื่อของชาเขียวไงคะ
ชาเขียวมัทฉะแล้วลาเต้
มัทฉะ ลาเต้ก็ เป็นนมไหมคะ
ลาเต้คือนมครับ
ลาเต้คือนมไหมคะ
ลาเต้คือนม
ลาเต้ก็เป็นนมเนาะ แต่แบบว่าบางคนก็เข้าใจว่าเป็นมัทฉะลาเต้ก็คือ ชาเขียวผสมกาแฟปะ แต่ตอนแรกเข้าใจแบบนั้นมาตลอดนะคะ
ใช่ใช่ เมื่อก่อนเราเข้าใจคำว่า
เมื่อก่อนเข้าใจคำว่า
ลาเต้คือกาแฟ
คือกาแฟ
ลาเต้อะไรเงี้ย
<laughs> ใช
เคยไป่ถามร้านกาแฟทีนึงว่า ลาเต้คืออะไรเขาบอกว่าลาเต้คือนมคำว่ากาแฟลาเต้ก็คือกาแฟใส่นม เพราะฉะนั้นมัทฉะลาเต้ก็คือ ชาเขียวใส่นม
แต่อันนี้อร่อยนะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ อร่อยและมีประโยชน์อ่ะ เข้าใจทำเนาะแบบว่าให้มาเข้ากับช่วงที่เขากำลังฮิตอินเทรนชาเขียวพอดีเลย นมถั่วเหลืองเราก็ออกมาตอบโจทย์เนาะ
แต่
นี่
กินแล้วเหมือนกับได้รสชาติของ นมถั่วเหลืองชัดๆอยู่นะฮะแล้วก็มี
ใช่
แบบเหมือนกลิ่นอาย
ความ
ชาเขียวหน่อยนึง
เข้มข้นของนมถั่วเหลืองก็ยังคงอยู่นะคะ แต่แบบว่ามีกลิ่นของมัทฉะลาเต้นี่เพิ่มเข้ามา เพิ่มอรรถรสในการกินนะคะเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลยเพื่อนๆ อร่อยไปลองกันได้นะคะ 25 บาท เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง MeYada_pagin ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ